สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบอยู่รอบตัวเราตลอดเลย แต่ก็มหัศจรรย์มากๆ เรื่องแสงนั่นเองค่ะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งบทความวิชาการเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็มีคำถามน่าสนใจจากเว็บบอร์ดอย่างพันทิปด้วย
ใช่ครับ มีกระทู้จาก Reddit ที่คุยเรื่องกระจกกันแบบลึกๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ คือเราจะพยายามกลั่นเอาส่วนที่น่าสนใจเกี่ยวกับแสงเอามาคุยกัน ตั้งแต่แบบพื้นฐานมากๆ ไปจนถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยค่ะ
เป็นหัวข้อที่ดีเลยครับ เพราะแสงนี่ดูเหมือนธรรมดาเนอะแต่พอลงรายละเอียดแล้วมันมีอะไรเยอะมาก อย่างคำถามที่ยกมาเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่ว่า เอ๊ะทำไมกระจกแต่ละบานสะท้อนแสงไม่เท่ากัน
นั่นสิคะ หรือคำถามเด็กป .2 ที่ถามว่าทำให้แสงมันโค้งได้ไหมนี่ก็น่าคิดนะคะ
ครับครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย งั้นเรามาเริ่มที่พื้นฐานสุดๆก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ แสงนี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
ถ้าในทางฟิสิกส์นะครับ แสงก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ประกอบด้วยอนุภาคเล็ก ๆ ที่เรียกว่าโฟตอน
โฟตอน
ครับ ไม่มีมวลนะ แต่มีพลังงาน แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย มันจะเดินทางเป็นเส้นตรง
อ๋อ เดินทางเป็นเส้นตรง แล้วเรื่องความเร็วล่ะคะ ได้ยินว่าแสงนี่เร็วมาก
ที่สุดเลยครับ ในสุญญากาศนี่คือเร็วคงที่เลยนะ ประมาณ300,000 กิโลเมตรต่อวินาที
ๆ โห 300,000
ครับ ถือว่าเป็นความเร็วสูงสุดเท่าที่เรารู้ในจักรวาลเลย เร็วกว่าเสียงแบบเทียบไม่ติด
จริงด้วยค่ะ อย่างฟ้าแลบฟ้าร้องนี่ชัดเลย เห็นแสงก่อนตลอด
ใช่ครับ เราเห็นฟ้าแลบแป๊บมาก่อน แป๊บหนึ่งถึงจะได้ยินเสียงครูนตามมา
แล้วที่เขาว่าแสงจากดวงอาทิตย์กว่าจะมาถึงเราก็ใช้เวลาเหมือนกันอันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ แสงจากผิวดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลาประมาณ 8 นาทีกับอีก 20 วินาที
8 นาทีกว่า
ครับ กว่าจะเดินทางมาถึงโลกเรา แปลว่าเวลาเรามองดวงอาทิตย์
ก็คือมองอดีต
ถูกต้องครับ มองภาพเมื่อ 8 นาทีกว่าๆที่แล้ว ด้วยความเร็วขนาดนี้แหละครับ นักดาราศาสตร์เขาถึงใช้หน่วยปีแสง
อ๋อ ปีแสงนี่คือระยะทางไม่ใช่เวลา
ใช่ครับ ไม่ใช่เวลา แต่เป็นระยะทางที่แสงเดินทางได้ใน 1 ปี ไกลมากๆเลยครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วพวกวัตถุต่างๆ ที่เราเห็นมันสว่างๆเนี่ย มันเป็นแหล่งกำเนิดแสงเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่จำเป็นครับ เราแบ่งง่ายๆเป็น 2 แบบ คือพวกที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเอง เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ กองไฟ หรือจอทีวีอะไรแบบนี้
เทียนไข พลุ หิ่งห้อยก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หิ่งห้อยนี้ก็ผลิตแสงเองได้ ส่วนอีกแบบคือวัตถุที่เราเห็นเพราะมันสะท้อนแสงจากแหล่งอื่นมา
อย่างเช่น
ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือดวงจันทร์ไงครับ ที่เราเห็นสว่างๆบนฟ้า จริง ๆ ไม่มีแสงของตัวเองนะ
อ๋อ อ๋อ แค่สะท้อนแสงอาทิตย์
ครับผมเหมือนเป็นกระจกธรรมชาติบานใหญ่
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นความมืดก็คือตรงกันข้าม คือไม่มีแสง
หลักการก็ง่ายๆอย่างนั้นเลยครับ ความมืดคือสภาวะที่ไม่มีแสง ตาเราก็เลยมองไม่เห็น มีการทดลองง่ายๆในกล่องทึบๆ เจาะรู
พอมองตอนแรกไม่เห็นอะไรเลยแต่พอเอาไฟฉายส่องเข้าไปที่รูก็จะเริ่มเห็นของข้างใน
ค่ะ ยิ่งสว่างยิ่งเห็นชัด
ถูกต้องครับ การมองเห็นต้องอาศัยแสงเป็นหลักเลย
นอกจากช่วยให้มองเห็นแล้ว แสงก็สำคัญกับอย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างพืชก็ใช้สังเคราะห์แสง
ใช่ครับ หรือในงานศิลปะ การถ่ายภาพ การใช้แสงเงานี่สำคัญมาก ช่วยสร้างมิติสร้างอารมณ์
แล้วอย่างหิ่งห้อยเมื่อกี้เนี้ยก็น่าสนใจนะคะ ผลิตแสงเองได้
ครับ ที่สมัยก่อนเรียกแมงคะเรือง ส่วนปลายหางมันมีอวัยวะพิเศษ ผลิตแสงได้ทางชีวเคมี เหมือนมีตะเกียงเล็ก ๆ ติดตัวเลย
สุดยอดเลยค่ะ กลับมาที่การเดินทางของแสงนะคะ นอกจากจะเร็วแล้วก็เป็นเส้นตรงแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะ
คือมันจะเดินทางเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะไปเจออะไรมาขวาง หรือว่าเดินทางผ่านตัวกลางที่มันเปลี่ยนไป ซึ่งอันนี้ต่างจากเสียงนะ แสงเนี่ยเดินทางในอวกาศในสุญญากาศได้สบายๆ
อ๋อ แต่เสียงต้องมีตัวกลาง
ใช่ครับ เสียงเดินทางในสุญญากาศไม่ได้
แล้วพอแสงมันเดินทางผ่านตัวกลางที่ต่างกัน เช่นจากอากาศลงไปในน้ำหรือผ่านกระจก มันเป็นยังไงคะ
อ้อ อันนี้มีหลายอย่างเกิดขึ้นเลยครับ อย่างแรกคือความเร็วมันจะเปลี่ยนไป
ไม่เท่าเดิม
ตัวกลางด้วย อย่างในน้ำก็จะช้ากว่าในอากาศนิดหน่อย อย่างที่สองคือ ปฏิกิริยากับตัวกลางนั้นๆ ถ้าเป็นวัตถุโปร่งใสอย่างแก้วใสๆ แสงก็ผ่านไปได้เกือบหมด เราก็มองทะลุได้ชัด
ค่ะ
ถ้าเป็นวัตถุโปร่งแสงอย่างกระดาษไข แสงก็จะผ่านไปได้บ้าง แต่ไม่ทั้งหมด มันจะกระเจิงนิดหน่อย ภาพก็จะไม่ชัดเท่า
แล้วถ้าทึบแสงเลยล่ะคะ อย่างไม้
อันนั้นแสงก็ผ่านไม่ได้เลยครับ ถูกกั้นไว้หมด
พอจะมีทดลองง่ายๆให้เห็นภาพไหมคะ แบบทำที่บ้านได้อะ
ได้เลยครับ ลองหาไฟฉายมาอันนึง แล้วก็ลองหาวัสดุต่างๆ มาส่องผ่านดู เช่น แผ่นพลาสติกใสๆ ที่ไว้ห่ออาหาร อันนี้โปร่งใสเห็นชัด
ค่ะ
แล้วก็ลองกระดาษไขหรือกระดาษลอกลาย อันนี้จะโปร่งแสง เห็นแสงผ่านแต่ไม่ชัด
แล้วก็แผ่นฟอยล์ทำอาหาร
ใช่ครับ อันนั้นทึบแสงเลย แสงผ่านไม่ได้ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ
แล้วปรากฏการณ์ที่เหมือนแสงมันหักหรืองอ เวลาเรามองหลอดในแก้วน้ำมันนั้นเรียกว่าอะไรนะคะ
อ๋อ อันนั้นเรียกว่าการหักเหครับ ภาษาอังกฤษคือ refraction
หักเห
ครับ เกิดตอนที่แสงเดินทางเฉียงๆนะ จากตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่งที่มีความหนาแน่นต่างกัน หรือค่าดัชนีหักเหต่างกัน ทิศทางของแสงมันเลยเปลี่ยนไป ตัวอย่างหลอดในแก้วน้ำเนี่ยคลาสสิกเลย
มีการทดลองอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ลองวาดรูปลูกศรบนกระดาษ แล้วมองผ่านแก้วน้ำทรงกระบอกที่ใส่น้ำเต็มๆ จะเห็นว่าลูกศรมันเหมือนกลับทิศได้ อันนี้ก็เพราะการหักเหเหมือนกันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้พวกภาพลวงตา อย่างที่เห็นเหมือนมีน้ำบนถนนไกลๆบนร้อนๆ อันนี้ก็คือการหักเหด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เรียกว่ามิราจเกิดจากแสงเดินทางผ่านชั้นอากาศที่อุณหภูมิต่างกัน ความหนาแน่นไม่เท่ากัน มันก็เลยหักเหจนหลอกตาเราได้ นอกเหนือจากหักเหแล้วเนี่ย พอแสงไปเจอวัตถุ มันก็ยังมีการสะท้อน reflection การดูดกลืน absorption แล้วก็การกระเจิง scattering ได้ด้วยนะครับ
แต่ละอย่างก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ต่างๆ กันไป
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็ตอบคำถามน้องป .2 ในพันทิปได้เลยที่ถามว่าทำให้แสงโค้งได้ไหม ก็คือโดยปกติในที่ว่างๆ แสงมันตรง แต่ทางเดินมันเปลี่ยนได้ถ้าผ่านตัวกลางอื่น หรือเจอวัตถุด้วยการหักเหหรือสะท้อน ไม่ใช่ว่ามันโค้งไปเองตามใจชอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนทิศทางมันมีเหตุผล มีปัจจัย คือการเจอกับสสาร ไม่ใช่โค้งเองในที่ว่างๆ ยกเว้นกรณีพิเศษมากๆ อย่างใกล้หลุมดำ อันนั้นเป็นอีกเรื่องตามทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับ ซับซ้อนกว่านี้เยอะ
เคลียร์เลยค่ะ น่าสนใจมาก ทีนี้ขอเจาะเรื่องการสะท้อนแสงหน่อยค่ะ น่าจะเกี่ยวกับกระทู้ Reddit เรื่องกระจกพอดีเลย
ครับ การสะท้อนเนี่ยหลักการง่ายๆ คือแสงไปกระทบพื้นผิวแล้วเด้งกลับมา สิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพในกระจกเงาชัดๆ ก็เพราะว่าพื้นผิวกระจกมันเรียบมากๆในระดับเล็กจิ๋วเลยนะครับ
ระดับจุลภาคเลย
ใช่ครับ พอเรียบมาก แสงที่เข้ามามุมเดียวกัน มันก็สะท้อนออกไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นระเบียบ เลยเกิดเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจน
แล้วชนิดของวัสดุก็มีผลด้วยใช่ไหมคะ อย่างที่เขาคุยกันเรื่องโลหะต่าง
มีผลมากครับ วัสดุแต่ละอย่างสะท้อนแสงได้ไม่เท่ากัน กระจกเงาที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย จริง ๆ มันคือกระจกใสธรรมดา แต่เขาเอาโลหะบางๆ อย่างอลูมิเนียม หรือบางทีก็เงินมาเคลือบไว้ด้านหลัง
ๆ อ๋อ เคลือบด้านหลัง
ใช่ครับ ให้มันสะท้อนแสง ส่วนโลหะอื่นๆ อย่างทองเงินทองแดงพวกเนี้ยก็สะท้อนแสงได้ดี แต่ที่น่าสนใจคือที่เราเห็นว่ามันมีสีต่างกัน ก็เพราะว่ามันสะท้อนแสงแต่ละสีหรือแต่ละความยาวคลื่นได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ
เหมือนที่ใบไม้สีเขียว เพราะสะท้อนสีเขียวดูดสีอื่นไว้
คล้ายๆกันเลยครับ โลหะก็มีความสามารถในการเลือกสะท้อนแสงสีต่างๆ ไม่เท่ากัน
ใน Reddit เขาพูดถึงประสิทธิภาพการสะท้อนเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ เช่นกระจกบ้านๆอาจจะ 70%แต่มีกระจกแบบพิเศษที่ใช้กับเลเซอร์หรือแผงโซลาร์เซลล์อาจจะ 90%หรือ 99%กว่าๆเลย มันต่างกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถ้าเราเอากระจก 70%กับ 90%มาส่องเทียบกันจะเห็นต่างกันชัดไหม
ถ้าดูแค่บานเดียวเทียบกันอาจจะสังเกตยากนิดนึงครับ คือแน่นอนว่ากระจก 90%ภาพมันต้องสว่างกว่าแหละ เพราะแสงมันสะท้อนกลับมาเข้าตาเราเยอะกว่า แต่ความต่างอาจจะไม่มาก
ค่ะ
ลองนึกภาพเทียบกับจอมือถือดำๆตอนปิดเครื่อง มันก็สะท้อนนิดหน่อย เทียบกับกระจกห้องน้ำอันนั้นชัดกว่าเยอะ แต่ถ้าจะให้เห็นชัดๆเลยนะ อย่างที่ในกระทู้เขาแนะนำคือต้องเอากระจกสองบานมาวางขนานกัน
หันหน้าเข้าหากัน
ใช่ครับ แล้วเรามองเข้าไปอ่ะจะเห็นเป็นภาพซ้อนๆ เหมือนอุโมงค์ลึกเข้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ เคยเห็นค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นกระจก 70%เนี่ย ภาพในอุโมงค์มันจะมืดลงเร็วมาก แล้วก็ดูสั้นๆ เพราะทุกครั้งที่สะท้อนแสงหายไปตั้ง 30%
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกระจกดีๆ เช่น 99%โอ้โห ภาพมันจะซ้อนกันไปได้ไกลเลย แล้วก็ยังสว่างอยู่ เพราะแสงมันหายไปน้อยมากในแต่ละครั้ง
แล้วแสงส่วนที่หายไปไม่สะท้อนออกมา มันไปไหนคะ
มันก็มี 2 ทางหลักๆ ครับ คือไม่ถูกดูดกลืนเข้าไปในเนื้อกระจกทำให้กระจกร้อนขึ้น ก็ทะลุผ่านไปอีกด้านหนึ่ง ถ้ากระจกมันไม่ได้ทึบแสง100%นะครับ
อ๋อ มีทั้งดูดกลืนทั้งทะลุผ่าน
ใช่ครับ สัดส่วนว่าจะสะท้อน reflection ทะลุผ่าน transmission หรือดูดกลืน absorption เท่าไหร่เนี่ย มันก็ขึ้นกับชนิดวัสดุ มุมตกกระทบ หรือแม้แต่สีของแสงเองด้วย
โห การเข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์นี่สำคัญกว่าที่คิดนะคะ ส่งผลกับการใช้งานจริงเลย อย่างกระจกในเลเซอร์ที่ว่า ถ้าสะท้อนไม่ดีพอ ตัวกระจกเองอาจจะพังได้เลย
ใช่เลยครับ ตัวอย่างชัดมากคือกระจกในห้องน้ำเรา 80%หรือ 90%อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ในความรู้สึก แต่พอเป็นเลเซอร์กำลังสูง หรือระบบรวมแสงอาทิตย์แค่ต่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์นี่คือเรื่องใหญ่เลย
ล้มเหลวได้เลย
ครับผม กระจกพวกนั้นเลยไม่ใช่กระจกฉาบประหลอดธรรมดาละ แต่เป็นกระจกพิเศษ เรียกว่ากระจกไดอิเล็กทริก มันใช้การเคลือบสารพิเศษหลาย ๆ ชั้น ซ้อนกันเป็นแซนด์วิชเลย ออกแบบมาเป๊ะ ๆ ให้สะท้อนแสงเลเซอร์เฉพาะช่วงคลื่นได้เกือบ100%
เพื่อไม่ให้มันดูดพลังงานจนร้อนแล้วละลาย
ถูกต้องครับ ป้องกันกระจกเสียหาย
นอกจากกระจกที่สะท้อนมากๆแล้ว มีแบบที่ตั้งใจให้สะท้อนแค่บางส่วนด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ เรียกว่ากระจกกึ่งโปร่งแสงหรือ beam splitter หน้าที่มันก็ตามชื่อเลย คือแบ่งลำแสง ส่วนหนึ่งสะท้อนไป อีกส่วนทะลุผ่านไป
เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
โอ้เยอะเลยครับ อย่างในกล้อง SLR สมัยก่อนที่มีกระจกสะท้อนภาพขึ้นช่องมองภาพนะครับ มันก็แบ่งแสงส่วนหนึ่งไปให้ระบบวัดแสงกับออโต้โฟกัสด้วย หรือเครื่อง teleprompter ที่ผู้ประกาศข่าวใช้อ่านสคริปต์
อ๋อ ที่เหมือนมองทะลุกระจกได้
ใช่ครับ กระจกมันสะท้อนภาพจากจอขึ้นมาให้ผู้ประกาศเห็น แต่กล้องก็ถ่ายทะลุไปได้ด้วย
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ที่เห็นบ่อยขึ้นก็ Head Up Display หรือ HUD ในรถยนต์ไงครับ ที่ฉายความเร็วหรือแผนที่ขึ้นไปสะท้อนบนกระจกหน้า
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นก็ใช้หลักการนี้ให้คนขับเห็นข้อมูลได้โดยไม่ต้องก้มมองหน้าปัด
โห เทคโนโลยีในการสะท้อนแสงนี่เยอะแยะเลยนะคะ สรุปคือไม่มีอะไรสะท้อนได้100%เป๊ะๆ แล้วก็ยังขึ้นกับสีของแสงด้วย
ใช่ครับ การเข้าใจพวกนี้แหละครับ เป็นพื้นฐานของการพัฒนาอะไรใหม่ ๆ ต่อไป
ต่อเนื่องเรื่องสีเลยค่ะ แสงสีขาวที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีสีกี่สีผสมกันอยู่คะ
แสงขาวจากดวงอาทิตย์หรือหลอดไฟทั่วไปเนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่สีเดียวนะครับ มันคือการรวมกันของแสงหลาย ๆ สีเลย ถ้าเราพูดถึงแม่สีของแสงที่ใช้ผสมกันเพื่อให้เกิดสีต่างๆ บนจอภาพจอมือถืออะไรพวกนี้ จะมี 3 สีหลักครับ คือแดง red เขียว green แล้วก็น้ำเงิน blue
RGB ที่คุ้นๆกัน
ใช่เลยครับ RGB
การผสมแสงแบบนี้เขาเรียกว่าผสมแบบบวกใช่ไหมคะ ยิ่งผสมยิ่งสว่าง
ถูกต้องครับ additive mixing ยิ่งผสมยิ่งสว่างขึ้น
แล้วผสมกันได้สีอะไรบ้างคะ
ถ้าเอาแดงกับเขียวมาซ้อนกัน จะได้เป็นสีเหลือง yellow ครับ
อ๋อ แดงบวกเขียวเป็นเหลือง
ครับ ถ้าเอาแดงกับน้ำเงิน จะได้เป็นสีม่วงแดงหรือบานเย็นเมเจนตา
ค่ะ
และถ้าเอาเขียวกับน้ำเงิน ก็จะได้เป็นสีฟ้าอมเขียวไซอัน
แล้วถ้าเอาทั้ง 3 สีเลยล่ะคะ แดงเขียวน้ำเงิน
ถ้าเอาทั้ง 3 R G B มาผสมกันไว้ความเข้มที่พอดีพอดีกัน ผลลัพธ์ก็คือแสงสีขาวครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มันกลับกันกับการผสมสีระบายเลยนะคะ อันนั้นยิ่งผสมยิ่งดำ
ใช่แล้วครับ คนละหลักการเลย การผสมสีที่เป็นวัตถุอย่างสีน้ำ สีโปสเตอร์หมึกพิมพ์ อันนั้นเรียกว่าการผสมแบบลบ subtractive
ทำไมถึงเรียกว่าแบบลบล่ะคะ
แล้วสะท้อนเฉพาะสีที่เราเห็นออกมา พอเราเอาสีหลาย ๆ สีมาผสมกัน มันก็ยิ่งช่วยกันดูดกลืนแสงสีต่าง ๆ มากขึ้นมากขึ้น
เหลือที่สะท้อนออกมาน้อยลง
ใช่ครับ ผสมกันมั่ว ๆ ไปเรื่อย ๆ สุดท้ายมันก็จะทึม ๆ เข้าใกล้สีดำ เพราะแสงเกือบทุกสีโดนดูดไปหมด
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการที่เราเห็นเสื้อสีนั้น ผลไม้สีนี้ มันเกี่ยวกับหลักการดูดกลืนสะท้อนนี้ยังไงคะ
ก็หลักการเดียวกันเลยครับ คือวัตถุต่างๆ เนี่ยมันมีสารสีของมันอยู่ ซึ่งจะดูดกลืนแสงสีส่วนใหญ่ในแสงขาวเอาไว้ แล้วสะท้อนเฉพาะบางสีออกมาเข้าตาเรา เช่น เราเห็นเสื้อสีแดง
ค่ะ
ก็เพราะว่าเนื้อผ้ามันดูดสีเขียว สีน้ำเงิน สีอื่นๆ ไปเกือบหมด แล้วสะท้อนสีแดงออกมาเป็นหลัก เราก็เลยเห็นเป็นสีแดง
ถ้าเป็นวัตถุสีขาวล่ะคะ
สีขาวก็คือมันสะท้อนแสงเกือบทุกสีออกมาหมดเลย ไม่ค่อยดูดสีไหนเป็นพิเศษ แสงที่รวมกันก็ยังเป็นแสงขาวอยู่
แล้วสีดำ
สีดำนี่ตรงข้ามเลย คือมันดูดกลืนแสงเกือบทุกสีเข้าไป แล้วสะท้อนออกมาน้อยมาก
อ๋อ ถึงว่าทำไมใส่เสื้อดำตากแดดแล้วร้อนเร็วกว่าเสื้อขาว
ๆ ใช่เลยครับ เพราะสีดำมันดูดพลังงานแสง ซึ่งเปลี่ยนเป็นความร้อนได้ดีกว่าสีขาวที่สะท้อนออกไปเยอะ
ในข้อมูลเรามีพูดถึงการทดลองเรื่องนกฮูกสีเขียวด้วยค่ะ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ครับ อันนี้แสดงให้เห็นว่าสีที่เราเห็นไม่ได้ขึ้นกับสีวัตถุอย่างเดียว แต่ขึ้นกับสีของแสงที่ส่องไปด้วย สมมุติเรามีตุ๊กตานกฮูกสีเขียว ส่องด้วยแสงขาวปกติ ก็เห็นสีเขียวเนาะ
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนไปส่องด้วยแสงสีเขียวล้วนๆ ก็ยังเห็นเป็นสีเขียวอยู่อาจจะดูสดขึ้นด้วยซ้ำ
แต่ถ้า
แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนไปส่องด้วยแสงสีแดงล้วนๆ ทีนี้แหละครับ เพราะนกฮูกสีเขียวเนี่ยมันดูดกลืนสีแดงได้ดี มันก็จะดูดแสงแดงไว้หมดเลย ไม่สะท้อนออกมา
ผลก็คือ
ผลก็คือในตาเรานกฮูกตัวนั้นจะกลายเป็นสีดำไปเลยครับ
โห จริงด้วย แสดงว่าการรับรู้สีของเรานี่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มันต้องมีทั้งวัตถุทั้งแสง
ถูกต้องครับ เป็นการทำงานร่วมกัน
มีเกร็ดอย่างอื่นเกี่ยวกับสีอีกไหมคะ
มีข้อมูลว่าตาคนเราแยกเฉดสีได้ละเอียดมากนะครับ อาจจะถึง 16 ล้านเฉดสีเลย
16 ล้าน
ภาพสีสีขึ้นมาจากการผสมแสง RGB จากจุดเล็ก ๆ ที่เรียกว่าพิกเซลนี่แหละครับ ปรับความเข้มต่างกันไป
น่าทึ่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึงอีกเรื่องที่คุ้นเคยกันดี เงาค่ะ เงาเกิดได้ยังไงคะ
เงาเกิดง่ายมากครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีวัตถุทึบแสง opaque ไปขวางทางเดินของแสง
วัตถุที่แสงผ่านไม่ได้
ใช่ครับ พอแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรง พอมีอะไรมาบัง แสงตรงนั้นก็ไปไม่ถึงพื้นผิวข้างหลังวัตถุ บริเวณที่ไม่โดนแสงก็เลยมืดกว่ารอบๆ กลายเป็นเงาขึ้นมา
แล้วเงาที่เราเห็นมันมีลักษณะยังไงบ้างคะ มีแบบเดียวหรือเปล่า
ถ้าสังเกตดีๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าแหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่หน่อยหรืออยู่ใกล้ๆวัตถุ เงามันมักจะมีสองส่วน คือเงามืด อัมบรา อันนี้คือส่วนที่มืดสุดๆ ตรงกลางเลย
ค่ะ
เพราะถูกวัตถุบังแหล่งกำเนิดแสงไว้มิดเลย กับอีกส่วนคือเงามัว เพนัมบรา จะอยู่รอบๆเงามืด สลัวๆหน่อย
ทำไมถึงสลัวคะ
เพราะส่วนนี้ถูกวัตถุบังแหล่งกำเนิดแสงไว้แค่บางส่วนครับ แสงบางส่วนยังเล็ดลอดมาได้
อ๋อ มีมืดสุดกับมัวมัวรอบนอก ขนาดรูปร่างของเงาล่ะคะ เปลี่ยนแปลงได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับ ขึ้นกับหลายอย่างเลย ทั้งตำแหน่งขนาดของแหล่งกำเนิดแสงเองก็มีผล ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับวัตถุก็เกี่ยว ถ้าวัตถุอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสง เงาก็จะใหญ่ขึ้น
ถ้าอยู่ไกลออกไปเงาก็เล็กลง
ใช่ครับ แล้วก็ระยะห่างจากวัตถุไปถึงฉากที่เงาตกกระทบ แล้วก็มุมที่แสงตกกระทบด้วย
การเกิดเงาแบบนี้คนเราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ หรือเกี่ยวกับปรากฏการณ์อะไรบ้าง
โอ้เยอะเลยครับ ตั้งแต่โบราณเลย เขาสังเกตเงาแดดเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนความยาว ก็เลยคิดนาฬิกาแดด sundial ขึ้นมา
ใช้เงาจากแท่งชี้บอกเวลา
ใช่ครับ แท่งนั้นเรียกโนมอน นอกจากนั้นก็มีศิลปะการแสดงอย่างการเชิดหุ่นเงา Shadow Puppetry
หนังตะลุงหนังใหญ่
ใช่ครับ มีมานานมากในหลายวัฒนธรรม หรือย้อนไปเก่ากว่านั้น คนสมัยก่อนก็อาจจะใช้มือทำเงาบนผนังถ้ำเล่นกับแสงไฟ
ถ้าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ล่ะคะ เกี่ยวกับเงาไหม
ชัดสุดก็สุริยุปราคาเลยครับ
อ๋อ ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์
ใช่ครับ พอดวงจันทร์มาอยู่ตรงกลางพอดี ก็ทอดเงาลงมาบนโลกเรา บริเวณที่อยู่ในเงามืดก็จะเห็นแบบเต็มดวง ที่อยู่ในเงามัวก็เห็นบางส่วน
เราทดลองเล่นกับเงาเองได้ไหมคะ
สบายมากครับ ลองทำนาฬิกาแดดง่ายๆจากจานกระดาษกับหลอด หรือเล่นทายเงาสิ่งของก็ได้ ใช้ไฟฉายส่อง
หรือที่เด็กๆชอบใช้มือทำรูปสัตว์
ใช่ใช่ครับ สนุกดี แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องเงาไปด้วย
มีอะไรน่าสังเกตเกี่ยวกับเงาอีกไหมคะ
อย่างหนึ่งคือเงาไม่ได้เหมือนวัตถุเป๊ะๆนะครับ มันยืดยืดหดหดๆได้ตามมุมแสง อย่างตอนเช้ากับตอนเย็น เงาเราจะยาวกว่าตอนเที่ยง
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็วัตถุที่โปร่งใสมากๆ อย่างแก้วใสๆเนี่ยแทบจะไม่มีเงาเลย หรือจางมากๆ เพราะแสงมันผ่านไปได้เกือบหมด
เข้าใจเรื่องเงาแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงปรากฏการณ์สวยๆ อย่างรุ้งกินน้ำบ้างค่ะ มันเกิดได้ยังไงคะ
รุ้งกินน้ำนี่เหมือนธรรมชาติเอาแสงอาทิตย์มาวาดรูปโดยใช้ละอองน้ำเป็นพู่กันเลยครับ คือพอแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นแสงขาวใช่ไหมครับ ส่องผ่านเข้าไปในหยดน้ำฝนเล็กๆ
ค่ะ
แสงมันจะหักเหตอนเข้าหยดน้ำแล้วก็สะท้อนกลับข้างในหยดน้ำหนึ่งครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วก็หักเหอีกทีตอนออกมาจากหยดน้ำ
หักเหสองครั้ง สะท้อนหนึ่งครั้ง
ใช่ครับสำหรับรุ้งตัวหลักนะไอ้การหักเหสองครั้งนี่แหละที่ทำให้แสงสีต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในแสงขาว มันแยกตัวออกมาเป็นแถบสีที่เราเห็น
แล้วต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ ถึงจะเห็นรุ้งได้
หลักๆก็คือ 1. ดวงอาทิตย์ต้องอยู่ข้างหลังเรา
ข้างหลังผู้สังเกต
ครับ 2. ข้างหน้าเราต้องมีละอองน้ำ เช่นฝนกำลังตกหรือเพิ่งหยุด
ค่ะ
และ 3 คือ ดวงอาทิตย์ต้องอยู่ไม่สูงจากขอบฟ้ามากนัก ปกติจะต่ำกว่าประมาณ 42 องศา
ถ้าสูงกว่านั้น
ถ้าสูงไปรุ้งมันจะอยู่ต่ำกว่าขอบฟ้า เราก็มองไม่เห็นครับ
ลักษณะของรุ้งนอกจากสีเจ็ดสีมีอะไรน่าสนใจอีกคะ
นอกจากสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม แดงที่เรียงตามความยาวคลื่นแล้วเนี่ย ไอ้ทรงโค้งๆที่เราเห็นจริง ๆ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวงกลมเต็มวงนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ถ้ามองจากที่สูงมากๆ อย่างบนเครื่องบิน อาจจะเห็นรุ้งเป็นวงกลมได้เลย
โห
แล้วรุ้งมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางแสงนะ ไม่ใช่วัตถุ เราไปจับต้องหรือเดินไปหาปลายรุ้งไม่ได้
งั้นตำนานหม้อทองคำที่ปลายรุ้งก็
ก็เป็นนิทานไปครับ <laughs> อีกอย่างคือแต่ละคนแม้ยืนดูรุ้งตัวเดียวกัน ก็จะเห็นตำแหน่งต่างกันนิดหน่อยเสมอ เพราะมุมมองมันไม่เหมือนกัน
เคยได้ยินเรื่องรุ้งสองชั้นด้วยค่ะ อันนั้นล่ะคะ
อ๋อ รุ้งตัวหลักที่เราเห็นบ่อยๆ เรียกว่ารุ้งประถมภูมิ เกิดจากการสะท้อนในหยดน้ำหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่บางทีแสงอาจจะสะท้อนสองครั้งข้างในหยดน้ำก่อนจะออกมา ก็เลยเกิดเป็นรุ้งทุติยภูมิ หรือรุ้งทุติยภูมิซ้อนอยู่ข้างนอก
มันต่างจากตัวแรกยังไงคะ
มันจะจางกว่าครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลำดับสีมันจะสลับกัน แดงจะอยู่ข้างใน ม่วงอยู่ข้างนอก
อ๋อ สลับกัน
ครับ แล้วระหว่างรุ้งสองตัวนี้ ท้องฟ้ามันจะอยู่มืดๆกว่าปกติหน่อยนึง เขาเรียกว่าแถบมืดอเล็กซานเดอร์
โห มีชื่อเรียกด้วย แล้วความเชื่อเรื่องรุ้งล่ะคะ
ส่วนใหญ่จะมองเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ ความหวัง การเริ่มต้นใหม่ หลังฝนตกอะไรแบบนี้
เหมือนฟ้าหลังฝน
ประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องเลปริคอนซ่อนหม้อทองคำที่ปลายรุ้ง อันนั้นเป็นนิทานพื้นบ้านของไอร์แลนด์นะครับ น่ารักดีแต่ไม่จริง
<laughs> นอกจากหลังฝนตกเราจะเห็นรุ้งที่ไหนได้อีกบ้างคะ
อาจจะเห็นรุ้งเล็ก ๆ ได้ตามน้ำตก น้ำพุ หรือแม้แต่ตอนฉีดน้ำรดต้นไม้กลางแดดก็ได้ครับ
ละอองน้ำจากสายยาง
ใช่ครับ หรือบางทีแสงผ่านฟองสบู่ แผ่นซีดี แท่งแก้วปริซึม ก็เห็นสีแยกออกมาคล้ายๆ รุ้งได้เหมือนกัน
เราลองสร้างรุ้งเองได้ไหมคะ
ทำได้ครับ มีหลายวิธีเลย อย่างเช่น เอาแก้วใส่น้ำเกือบเต็ม แล้ววางกระจกเงาแผ่นเล็กๆ เอียงๆ ลงไปในน้ำ เอาไปวางกลางแดด หรือใช้ไฟฉายส่อง ให้แสงสะท้อนจากกระจกใต้น้ำออกมาตกบนกระดาษขาว ก็จะเห็นแถบสีรุ้งได้
หรือใช้ปริซึม
ครับ ใช้ปริซึมหรือแผ่นซีดีส่องแดดก็ได้ หรือวิธีง่ายสุดก็ตอนแดดออก ลองเอาสายยางฉีดน้ำเป็นฝอยๆดู โดยเราหันหลังให้แดดนะ ก็อาจจะเห็นรุ้งได้ครับ
น่าสนุกดีค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เชื่อมทุกอย่างเลย คือการมองเห็นของเราเอง ตาเราทำงานกับแสงยังไงคะ
เอาผ่านรูตรงกลางสีดำๆที่เรียกว่ารูม่านตา pupil
ค่ะ
ขนาดรูนี้มันปรับได้นะ โดยส่วนที่เป็นสีๆของตาเราที่เรียกว่าม่านตาไอริส
ที่เป็นสีน้ำตาล สีดำ สีฟ้า
ใช่ครับ ม่านตาทำหน้าที่เหมือนรูรับแสงในกล้องเลย คือถ้าที่สว่างๆ มันจะหดรูม่านตาให้เล็กลง แสงเข้าพอดีพอดี
ถ้าที่มืดๆ
มันก็จะขยายรูม่านตาให้กว้างขึ้น เพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุด
พอแสงผ่านรูม่านตาเข้าไปแล้วไปไหนต่อคะ
แสงจะไปผ่านเลนส์แก้วตา เลนส์ซึ่งอยู่ข้างหลังม่านตา ตัวนี้จะช่วยโฟกัสแสงให้ไปรวมกันเป็นภาพชัดๆ บนจอประสาทตาเรตินา
จอประสาทตาอยู่หลังสุด
ครับ เป็นเนื้อเยื่อบางๆ บุอยู่หลังลูกตา เหมือนฟิล์มในกล้อง แต่ที่น่าสนใจคือภาพที่ตกบนจอประสาทตาเนี่ย มันเป็นภาพหัวกลับนะครับ
เอ้า ภาพกลับหัวเหรอคะ
ครับ กลับหัวกลับซ้ายขวาด้วย จากนั้นเซลล์รับแสงพิเศษบนจอประสาทตา จะแปลงแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งไปตามเส้นประสาทตาเข้าสมอง
แล้วสมองทำอะไรคะ
สมองนี่แหละครับ ตัวเก่งเลย คือทำหน้าที่ประมวลผลสัญญาณ แล้วก็กลับภาพให้มันตั้งตรงเหมือนที่เราเห็นกันปกติ
โห ที่แท้สมองนี่เองที่กลับภาพให้มิน่าล่ะค่ะ เวลาเราเดินจากแดดจ้าเข้าห้องมืดๆ ต้องรอแป๊บหนึ่งกว่าจะเห็นชัด ก็เกี่ยวกับการปรับตัวพวกนี้สินะคะ
ใช่เลยครับ ตาต้องใช้เวลาปรับขนาดรูม่านตา แล้วก็ปรับความไวของเซลล์รับแสง โดยเฉพาะเซลล์รูปแท่งที่ใช้ในที่มืดให้มันทำงานได้ดีขึ้น
มีเกร็ดอื่นๆ เกี่ยวกับตาอีกไหมคะ
มีครับ อย่างตาแมวที่ดูเหมือนเรืองแสงในที่มืดได้ จริง ๆ มันไม่ได้สร้างแสงเองนะ แต่หลังจอประสาทตามันมีชั้นพิเศษ เรียกว่า tapetum lucidum ทำหน้าที่เหมือนกระจก สะท้อนแสงกลับไปให้เซลล์รับแสงทำงานซ้ำ ช่วยให้เห็นในที่มืดดีกว่าเราเยอะ
อ๋อ เป็นตัวช่วยสะท้อนแสงนี่เอง
ครับ หรือเรื่องกระพริบตา กล้ามเนื้อเปลือกตานี่เร็วมากนะครับ เป็นชุดกล้ามเนื้อที่เร็วสุดๆ ในร่างกายเลย
แล้วเรื่องเด็กแรกเกิดเห็นภาพกลับหัวล่ะคะ จริงไหม
ก็มีแนวคิดว่าช่วงแรก ๆ สมองอาจจะยังเรียนรู้การประมวลผลอยู่ครับ แต่ก็พัฒนาเร็วมาก ส่วนตำนานกินแครอทเยอะๆ แล้วจะมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น อันนี้มาจากสมัยสงครามโลก
ไม่จริงเหรอคะ
คือวิตามิน A ในแครอทมันดีต่อตาจริงครับจำเป็นต่อการทำงานในที่มืด แต่กินเยอะๆ ก็ไม่ได้ทำให้ตาเราเหมือนแมวตอนกลางคืนนะ
มีอีกเรื่องค่ะ การมองเห็นช่วยเรื่องการทรงตัวด้วย
ใช่เลยครับ ภาพจากตาเป็นข้อมูลสำคัญที่สมองใช้ปรับสมดุล ลองยืนขาเดียวดูสิครับ ลืมตากับหลับตา ความยากต่างกันชัดเจน
จริงค่ะ ตอนหลับตานี่เซง่ายมาก สุดท้ายค่ะ มีเรื่องกล้องรูเข็มด้วย มันทำงานยังไงคะทำไมสร้างภาพได้
กล้องรูเข็ม Pinhole Camera นี่ เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่แสดงหลักการว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงได้ดีมากครับ คือเราทำกล่องทึบๆ แล้วเจาะรูเล็กนิดเดียว แสงจากวัตถุข้างนอกมันจะเดินทางเป็นเส้นตรงผ่านรูนี้เข้ามา แต่ละจุดบนวัตถุแสงมาได้แนวเดียว แล้วก็ไปตกกระทบเป็นภาพบนฉากรับภาพอีกด้านหนึ่ง ซึ่งภาพที่ได้จะเป็นภาพจริงหัวกลับครับ
ขนาดของรูมีผลไหมคะ
มีผลมากครับ ถ้ารูใหญ่ไปภาพจะเบลอ เพราะแสงจากหลายจุดมันซ้อนกัน
ถ้าเล็กไป
เล็กไปแสงก็น้อย ภาพจะมืด หรืออาจจะเบลอเพราะการเลี้ยวเบน diffraction อีก ต้องหาขนาดที่พอดีพอดีครับ
ซึ่งเราก็ลองทำกล้องรูเข็มเองได้ง่ายๆ จากกล่องกระดาษ
ใช่ครับ เป็นการทดลองที่สนุกได้ความรู้ดี หรือจะลองสังเกตการปรับขนาดรูม่านตาตัวเองในกระจก หรือลองยืนขาเดี่ยวหลับตาลืมตามดูก็ได้ครับ เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราได้คุยเรื่องแสงกันแบบ ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่พื้นฐาน การเดินทาง การหักเห สะท้อน สี เงา รุ้ง จนถึงการมองเห็นของเราเอง เห็นชัดเลยว่าแสงนี่สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่ทำให้เรามองเห็น แต่เกี่ยวกับปรากฏการณ์และเทคโนโลยีรอบตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ แสงนี่ทั้งคุ้นเคย แต่ก็ทั้งน่าพิศวงในเวลาเดียวกัน ยิ่งเข้าใจมันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นความเชื่อมโยง เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ มากขึ้นเท่านั้นครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ค่ะ จากที่เรารู้ว่าแสงเดินทางเร็วมาก แล้วแสงจากดาวไกล ๆ ใช้เวลาเป็นล้านๆปีกว่าจะมาถึงเรา การที่เรามองดาวคืนนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอดีตของจักรวาลได้บ้างคะ
หรือถ้ามองไปข้างหน้า การที่เราเข้าใจคุณสมบัติของแสงมากๆ ทั้งหักเหสะท้อนดูดกลืนเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่เทคโนโลยีที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ เช่น วัสดุล่องหนที่ควบคุมแสงได้สมบูรณ์แบบ
หรือการใช้แสงในการสื่อสารการคำนวณรูปแบบใหม่ ๆ
ใช่ครับ ก็น่าติดตามครับว่าความเข้าใจเรื่องพื้นฐานอย่างแสงเนี่ยจะพาเราไปสู่อะไรได้อีกในอนาคต